ดูดวงชาวราศีกุมครับพ้นวันที่ 20 มิถุนายนดวงนี้มีโชคเข้านะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศนะผม250 บาทนะครับส่งฟรีทักไลน์มานะจ๊ะศัตรูพังพินาศนะครับหรือว่าต้องการแบบเลี่ยมแล้วครับเลี่ยมแล้วนะหมอซันก็ไปเลี่ยมมาให้นะจ๊ะ350 บาทนะเพิ่มค่าเลี่ยมเท่านั้นเองครับเลี่ยมก็ไป200แล้วครับผม350 บาทนะผมส่งฟรี นะผมโชคตามหน้าบุญบารมีวาสนาหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศแล้วก็เหรียญพระปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งนะผม เอาปางปราบมารนั่นเอง250 บาทมารต้องปราบนะผมสิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาก้ำกายโชคตามหน้าบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของชาวราศีกุมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล The Moon มนต์เสน่ห์มนต์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น The Sun บังเกิดรับด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ครับดวงชะตานี้หมุนเวียนค่อยๆแปรเปลี่ยนแปรผันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคิดค่อยๆพิจิตไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ขอทำนายว่าจะได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างครับผลวันที่ 20 มิถุนายนจะได้ทำอะไรบางอย่างแต่ว่าทำทางด้านดีไหมนะผมมีทางด้านดีแล้วด้านไม่ดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านจะได้รับข่าวดีก่อน นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดี ครับสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะพังพินาศเอง The Magician สายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมดวงชะตานี้เหมือนโดนบีบบังคับให้เจอกับเรื่องราวต่างๆ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งบ้านมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้พระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ครับดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ดวงนี้เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ด้วยดวงชะตาบุญสุขสมสมหวังดังใจหมายไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่จิตใจที่อ่อนโยนหรือคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ตัวท่านได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมาสู่ตัวท่านดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตา มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าพร้อมที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันให้ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข้าบุญกุศลวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะเข้ามาสู่ตัวท่านแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎของเขาทำตามแบบแผน justice ตุลาการกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณเกิดขึ้นในดวงชะตา ครับดวงชะตานี้ไม่นานไม่ช้าก็จะมีเงินแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ครับท่านจะได้รับข่าวดี ข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเรื่องราวร้ายๆมีไหมมีแต่ว่าเราไม่ไปทางด้านนั้นนะจ๊ะหมอซันไม่เน้นพลังด้านลบ ครับผมเน้นพลังด้านบวกท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้รับโอกาสใหม่ๆทำธุรกิจการงานการเงินจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่น พระราชาตกตำแหน่งในดวงชะตาของคุณก็แปลว่าท่านจะได้รับถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับผมปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่ ให้ท่านค่อยๆเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยนะผมปัญหาต่างๆต้องค่อยๆใจเย็นรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทองมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย The High People The Hyper Pace สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตานี้ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับผมเทวดาเข้ามาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรให้ท่านวางแบบแผนประเพณีขึ้นมาทันทีทันใดเอาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตา ครับผมเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าดวงนี้จะได้รับข่าวดีรับทรัพย์โดยโชค การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นใหม่ๆมันจะต้องมีสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ครับผมว่าดวงชะตานี้กำลังจะได้ค้นพบได้พบได้เจอสิ่งใหม่เข้ามาในโชคชะตา ครับผมการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดดึงไม้เท้าบ่งบอกถึงการพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นพระราชาหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาในการเปลี่ยนแปลงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้พยายามหลบหลีกซ่อนเร้นเพราะปัญหาต่างๆมีเยอะไหมเยอะมาก ครับท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับผมแปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าเหลียวหลังหันกลับมา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาจะเปิดครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนะผมแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแล้วก็คิดเยอะกับปัญหาต่างๆครับในเมื่อคิดเยอะมากก็ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปสนใจกับเรื่องราวต่างๆให้มากมายดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครซะที่ไหนเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจังหวะดีๆโอกาสทองเข้ามาประเดประดังท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นเลือกหนทางที่จะสว่างให้แก่ตัวเอง ครับสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่วท่านรู้อยู่แล้วครับอย่าไปแตะต้องสิ่งไม่ดีแล้วกันจะนำพาซึ่ง ครับผมความไม่ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ครับเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา ซันนี่4289 1คำถาม200บาทหมอซันส่งคลิปให้นะจ๊ะ4คำถาม400บาทนะครับส่งคลิปให้นะจ๊ะ ครับผมท่านใดไม่มีคำถามนะครับผมไม่มีคำถามนะครับผม4คำถาม800พูดผิดนะ4คำถามแถม1นะเป็น5คำถามครับผม5คำถาม800บาท ครับผมท่านใดไม่มีคำถามทักไลน์มาซันนี่4289พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด4นาที400 8นาที800หมอซันส่งคลิปให้นะครับ ครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ